อาถรรพ์ของพลอย เล่าเรื่องโดย คนหาพลอย อารัมภบท เรื่องเล่าจากคนหาพลอยที่นำมาจัดทำเป็นคลิปเสียงนี้มีปรากฏในกระทู้ของเว็บไซต์ stonelover.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์จำหน่ายหินสีมานานราว 20 ปีที่แล้วเรื่องนี้มีเนื้อหาที่สนุกตื่นเต้นและน่าติดตามราวกับเป็นนิยายที่ฟังกี่รอบก็ไม่เบื่อ และเมื่อมาถึงปีพ.ศ. 2565 เทคโนโลยีได้เอื้ออำนวยให้เราหลายด้าน ผู้จัดทำจึงได้จัดทำให้เป็นหนังสือเสียง เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างทั่วถึง โดยไม่ต้องเสียเวลานั่งอ่านและรับฟังได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการ ทั้งนี้จึงขออนุญาตเจ้าของเว็บไซต์ stonelover.com และคุณคนหาพลอยผู้บันทึกมา ณ ที่นี้ด้วย ทั้งนี้ผู้เขียนขออนุญาตแก้ไขตัดทอนเนื้อหาบางส่วนเพื่อให้กระชับเหมาะสมโดยไม่ขออนุญาตล่วงหน้าขอขอบคุณมา ณ ที่นี้จาก Endless Learning Center อาถรรพ์ของพลอยตอนที่ 1 เล่าเรื่องโดยคนหาพลอย ผมพอมีเวลาได้อ่านกระทู้ถามตอบตามเว็บต่างๆมาพอสมควรมีความรู้สึกอย่างไรบอกไม่ถูกมีบางคนตั้งคำถามว่าหินหรือเพชรพลอยมีความลึกลับหรืออาถรรพ์อย่างไรและบางคนถามว่าทำไมวงการอัญมณีไทยจึงตกต่ำผมในฐานะคนหาพลอยอยากจะเล่าอะไรให้พวกคุณได้รับรู้ไว้บ้างว่ากว่าจะได้หินหรือพลอยมาแต่ละเม็ดแต่ละก้อนนั้นมันยากลำบากแค่ไหน ผมจะเล่าเรื่องจริงให้คุณฟังเอาเรื่องเพชรก่อนก็แล้วกันแต่ขอปิดแหล่งที่มาของเพชรไว้เป็นความลับทางการค้าของผมคือในวงการนี้คนที่หาของพวกนี้มาขายในท้องตลาดนั้นเขาจะปิดแหล่งที่มาของเพชรพลอยไว้เป็นความลับของเขาหวังว่าพวกคุณคงพอนึกภาพออกว่าทำไม เมื่อปลายปีที่แล้วผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งมีคนมาติดต่อให้ไปดูเพชรในประเทศหนึ่งว่าเป็นของแท้หรือไม่เมื่อผมกับเพื่อนได้ฟังข้อมูลที่เขาเล่ามาทั้งหมดก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพชรจริงๆผมจึงตกลงเดินทางไปดู จากเมืองหลวงของประเทศดังกล่าวนี้ไปแหล่งที่มีการพบเพชรนี้ต้องใช้เวลาถึง3วันผ่านป่าเขาแม่น้ำและถิ่นโรคร้ายต่างๆมากมายหากจะเล่าให้ละเอียดพวกคุณก็คงคิดว่าโม้แต่คงไม่นานพวกคุณคงได้รู้ความจริง ผมกับคณะเดินทางไปด้วยกันทั้งหมด5คนเป็นคนนำทาง1คนและเจ้าหน้าที่ของทางการเขาอีก2คนพอไปถึงแหล่งของเพชรพวกผมก็ต้องตกใจโอ้พระเจ้านี่มันเพชรจริงๆบางเม็ดเท่ากำปั้นน้ำหนักคงไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโล แต่ว่าสถานที่ที่ผมอยู่นี้เป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่แม้แต่คนต่างถิ่นหรือรัฐบาลกลางของประเทศเองก็ไม่อยากเข้ามาแตะต้อง เมื่อพวกผมไปถึงคนนำทางบอกว่าห้ามมองเครื่องประดับของคนพวกนี้ให้ยิ้มเข้าไว้และทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้คนทั้งหมู่บ้านมารุมดูพวกเราทั้งคณะพวกเขาไม่มีเสื้อผ้าใช้ใบไม้ปิดของสงวนไว้เท่านั้น คนนำทางส่งภาษาประจำเผ่าให้พวกเขารู้ สักครู่ก็มีคนมากัน10 กว่าคนมีหัวหน้าเผ่ามาด้วย หัวหน้าเผ่าแต่งตัวเต็มยศคือใช้ใบไม้ปิดของสงวนไว้ใบเดียว ที่หัวมีหมวกทำด้วยขนนกหลายชนิดที่คอมีสร้อยหลายเส้นทำด้วยเขี้ยวของสัตว์ต่างๆแต่มีอยู่เส้นหนึ่งเป็นเพชรดิบทั้งก้อนถักด้วยเชือกหนังสัตว์อะไรสักอย่างไม่รู้เพชรแต่ละเม็ดใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมืออีกและขัดเป็นมันเงางามมาก ผมกับเพื่อนมองหน้ากันเฉยๆได้แต่นึกในใจอะไรกันนี่ หัวหน้าเผ่าพาพวกเราไปเรือนรับรองสร้างเป็นกระท่อมใช้ใบไม้มุงหลังคาผมและเพื่อนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลอีก2 คนไม่รู้ว่าคนนำทางพูดอะไรกับหัวหน้าเผ่าบ้างได้แต่ดูพวกเขาคุยกันถูกคอดี หัวหน้าเผ่าชวนพวกเราให้นอนพักที่นี่1 คืนพวกเราตกลง ตอนเย็นพวกเขาจัดงานเลี้ยงต้อนรับเรามีการเต้นรำรอบกองไฟฆ่าหมูถึง3 ตัวเพื่อเป็นอาหารภายในบ้านรับรอง พวกเขาจัดที่นอนไว้ให้พวกเราอย่างดี คือดีที่สุดของคนทั้งเผ่า ใช้หญ้าแห้งกับหนังสัตว์มาปูเป็นที่นอนไม่มีผ้าห่ม ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาแต่เช้าเป็นคนแรก มีคนเอาน้ำมาให้กับเนื้อสัตว์อะไรไม่รู้ย่างสุกแล้ว แล้วเขาก็ทำท่าทางให้ผมกิน เมื่อทุกคนตื่นหมดแล้วผมจึงถามคนนำทางว่าตกลงว่าที่ให้มาดูเพชรนั้นใช่สิ่งที่พวกเราเห็นกันหรือเปล่า หมายถึงเพชรที่คอหัวหน้าเผ่าและบางคนที่มีสร้อยคอแบบนั้น คนนำทางตอบว่าใช่แล้วถามผมว่าคุณคิดว่ามันเป็นเพชรแท้หรือเปล่า ผมตอบว่าต้องขอดูเขาตอบว่าไม่มีทางที่เขาจะถอดออกจากคอมาให้เราดูผมก็ตอบว่างั้นคงยากที่จะบอกว่าใช่ของจริงหรือไม่ พอพูดจบหัวหน้าเผ่ากับพวกชาวบ้านก็มากัน แล้วเขาก็พูดอะไรกับคนนำทางก็ไม่ทราบได้ คนนำทางหันมาบอกพวกเราว่าเมื่อเรากินอาหารแล้วก็ไปได้แล้ว พวกเขาจะไปส่งที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน ระหว่างเดินจากบ้านรับรองมาพวกผม4 คนไม่มีใครพูดอะไรกันเลย มีแต่หัวหน้าเผ่ากับคนนำทาง2 คนเท่านั้นที่พูดกันมาตลอดทาง ผมคิดในใจว่าหากมีวาสนาจริงก็ขอให้ได้เพชรสักเม็ดกลับไปดูที่บ้านด้วยเถิดว่ามันเป็นของจริงหรือเป็นโทปาสกันแน่หรือแร่อะไร ผมนึกในใจและเอามือกำพระที่แขวนมากับสร้อยทองหนัก2 บาทที่คอ เมื่อถึงปากทางหัวหน้าเผ่าก็หันมาทางพวกเรากล่าวล่ำลากันจับมือกันกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล2 คน แล้วมาเพื่อนผมมาคนนำทาง แล้วหัวหน้าเผ่าก็ถอดสร้อยที่คอที่ทำด้วยเขี้ยวสัตว์ต่างๆให้กับคนนำทางเส้นหนึ่งแล้วกล่าวให้พรกันอีกแล้วหัวหน้าเผ่าก็หันมาที่ผมมาจับมือกับผมแล้วให้พรผมแล้วหันไปพูดอะไรกับคนนำทางไม่รู้ คนนำทางถามผมว่าผมแขวนสร้อยที่คอทำไมหรือผมหยิบออกมานอกเสื้อเพื่อให้เขาเห็นกันและบอกว่านี่คือพระเจ้าที่ผมนับถือ หัวหน้าเผ่าหันไปพูดอะไรกับคนนำทางไม่รู้นานมากแล้วคนนำทางก็หันมาถามผมว่าขอได้ไหมหัวหน้าเผ่าอยากได้มันสวยดี ผมคิดในใจว่าไม่เป็นไรถ้าเราต้องให้สิ่งที่เราเคารพบูชา ผมถอดสร้อยออกจากคอแล้วพนมมือท่วมหัวว่าช่วยคุ้มครองลูกและทุกคนกลับบ้านด้วยและให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงด้วยเถิดแล้วส่งสร้อยกับพระเลี่ยมทองให้หัวหน้าเผ่าไป หัวหน้าเผ่าหันไปพูดกับคนนำทางสองสามคำคนนำทางถามผมว่าทำไมต้องยกมือไหว้แบบนั้น ผมตอบว่านี่เป็นพระเจ้าของผมอยู่กับผมมาตลอดผมรักมากและขอให้พระเจ้าของผมคุ้มครองหัวหน้าเผ่าและทุกคนในเผ่าคนนำทางก็แปลให้หัวหน้าเผ่าฟัง หัวหน้าเผ่าแลดูมีสีหน้าดีใจมากถอดสร้อยเพชรที่คอส่งให้ผมแล้วคล้องคอให้ผมแล้วจับมือผมไว้แน่นผมตกใจมากคิดอะไรไม่ออก หัวหน้าเผ่าหันไปพูดกับคนนำทางอยู่หลายคำคนนำทางหันมาพูดกับผมว่าที่เขาให้นี้ก็คือพระเจ้าของเขาที่เขานับถือคุณให้พระเจ้าของคุณกับเขาได้เขาก็ให้พระเจ้าของเขากับคุณได้ ผมพยายามข่มใจเอาไว้และมองดูชาวบ้านที่มาส่งบางคนก็มีสร้อยแบบนี้ใส่กันหลายคน หัวหน้าเผ่ามองหน้าผมแล้วหันไปพูดกับคนนำทางคนนำทางบอกกับผมว่าพวกเขานับถือก้อนหินสีขาวนี้เป็นพระเจ้าพวกเขามีกันเกือบทุกคนหินพระเจ้าจะปรากฏให้เห็นหลังจากที่ฝนหยุดตก ผมกับเพื่อนและเจ้าหน้าที่ของรัฐมองหน้ากันแต่ไม่รู้ว่าใครจะคิดอย่างไรกันบ้าง เมื่อพวกเราเดินทางมาห่างจากหมู่บ้านพอสมควรแล้วคนนำทางก็หยุดบอกว่าพักกันก่อนแล้วขอดูสร้อยที่ผมได้มา ผมก็ถอดให้ทุกคนดูกันหมด ขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลและคนนำทางกำลังดูกันเพื่อนผมก็พูดออกมาว่าเป็นโทปาสนะว่าแล้วก็มองหน้าผมเป็นอันว่ารู้กัน แล้วเพื่อนผมก็หยิบมาดูแล้วก็พูดย้ำอีกว่าโทปาสจริงๆด้วยแล้วก็ส่งให้ผมดูผมก็ดูแต่นึกในใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี เจ้าหน้าที่ของรัฐก็หันมาบอกผมว่าเมื่อถึงที่พักขอผมคนละ2 เม็ดได้ไหมผมรีบตอบว่าได้สิคนนำทางบอกว่าขอผมด้วยนะผมบอกว่าได้ผมนับดูทั้งหมดมี22 เม็ดผมบอกพวกเขาว่าเดี๋ยวถึงที่พักแล้วจะแกะแบ่งให้ พอถึงที่พักต่างคนก็แยกย้ายกันเข้าห้องเพื่อนผมมากระซิบว่าเฮ้ยมึงจะทำอย่างไร ผมบอกว่าต้องให้เขาไปคนละ2 เม็ดแต่ต้องหาทางกลับเมืองไทยให้เร็วที่สุดผมวางแผนกับเพื่อนเพื่อไม่ให้มีพิรุธและเป็นที่สงสัย ผมเลือกเพชรออกมา6 เม็ดแล้วแบ่งให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลไปคนละ2 เม็ดให้คนนำทางอีก2 เม็ดแล้วจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่อีกคนละ200 เหรียญแล้วแยกย้ายกัน ผมกับเพื่อนและคนนำทางกลับเมืองหลวงผมต้องพักเมืองหลวงหนึ่งคืน ตอนเย็นพวกเราสามคนนั่งกินข้าวเย็นกันคุยกันถึงเรื่องที่ผ่านมาแปลกที่ไม่มีใครถามเรื่องเพชรเลย พอตกดึกต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนอนผมกับเพื่อนนอนห้องเดียวกันเราคุยกันว่าจะเอายังไงต่อดี ผมบอกเพื่อนว่าก็ไม่ต้องคิดอะไรมากทำใจดีๆผมบอกเพื่อนว่าตอนนี้เพชรทั้งหมดเหลือ16เม็ดแต่ละเม็ดใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งอีก ผมคิดในใจว่าถ้าจำเป็นต้องกลืนเพชรลงท้องคงทำได้แค่คนละเม็ดเดียวแล้วผมก็บอกกับเพื่อนว่าพรุ่งนี้เช้าเราต้องขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยตอนเที่ยง หากมีอะไรเราจะกลืนลงท้องคนละเม็ดแล้วผมก็เอาไฟเผาเชือกหนังที่ถักเพชรไว้ทิ้งเสีย แล้วเลือกเพชรเม็ดที่ดีที่สุดให้เพื่อนเก็บไว้เม็ดหนึ่งแล้วบอกว่าถ้ามีอะไรก็กลืนลงท้องไปก่อน แล้วคิดในใจว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นผมก็ต้องกลืนลงท้องเม็ดหนึ่งเหมือนกัน ตอนเข้าผมกับเพื่อนกำลังเก็บของ มีคนมาเคาะประตูผมรีบไปดูที่ช่องรูกระจกโอ้พระเจ้าทหารเต็มเลย ผมรีบบอกเพื่อนให้รีบกลืนเพชรลงท้องไปคนละเม็ดผมบอกให้เพื่อนทำใจดีๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นให้บอกตรงกันว่าได้เพชรมา20เม็ด เราตกลงกันแล้วผมก็ไปเปิดประตูแล้วก็ทำท่าตกใจ ทหารเข้ามาค้นห้องเจอเพชรที่เหลือแล้วพาเราไปสอบสวนผมก็ยืนยันว่ามันน่าจะเป็นโทปาสทหารบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐ2คนและคนนำทางของผมโดนจับแล้วผมจะเอาของออกไปจากประเทศเขาไม่ได้ ผมก็บอกเขาว่าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรจะเที่ยงแล้วผมต้องไปสนามบินคุณอยากได้ของก็เอาไปเถิดไม่เป็นไร พวกทหารขอดูตั๋วเครื่องบินของผม ผมต้องไปให้ถึงสนามบินก่อนขึ้นเครื่อง1ชั่วโมง เครื่องบินออกเที่ยงแต่ตอนนี้ 11 โมงแล้ว ผมบอกเขาว่าต้องกลับไปเก็บกระเป๋าที่โรงแรมอีก พวกเขารีบพาผมขึ้นรถมาเก็บกระเป๋าที่โรงแรมและพาผมกับเพื่อนมาส่งที่สนามบินพอมาถึงสนามบินพวกเขาพาผมมาส่งถึงเครื่องเลยโดยไม่ต้องผ่านตม.ของที่นี่ พวกเขาจัดการเช็คอินโหลดกระเป๋าเดินทางให้เสร็จเพราะเครื่องบินรอผู้โดยสารอยู่แค่2คนผมกับเพื่อนเมื่อเครื่องบินขึ้นผมกับเพื่อนพูดว่ากูว่าแล้ว ตลอดทางเราเป็นที่สนใจของผู้โดยสารแต่ไม่มีใครถามเราผมกับเพื่อนตลอดทางก็ไม่คุยอะไรกันจนกลับถึงเมืองไทย เอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วจะกลับมาเล่าเรื่องเพชร2เม็ดที่อยู่ในท้องเรา2คนให้ฟังและวิบากกรรมของคนนำทางและเจ้าหน้าที่รัฐ2คนนั้นให้ฟังอีกไม่นานเรื่องจริงก็คงเปิดเผย จบตอนที่1